เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Bloodborne ทุกๆท่านด้วยนะครับผมผมกำลังคิดอยู่ว่าจะชาวอะไรดีนะก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SeangLor Gamer นะครับผมคลิปในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Bloodborne นะผมใน อี พี ที่สี่แล้วมั้งนะเป็น อี พี ที่จะพาเพื่อนๆทุกๆท่านไปตบบอสกัน <laughs> ไม่รู้จะผ่านไหมนะโอเคเดี๋ยวผมจะติดตั้งไอ้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวน้ำมันคิดว่าน่าจะได้ใช้ในการเพิ่ม damage นะครับผมโอเคผมจะไปทางทางไหนดีทางนี้มีไอเด็กขี้เกลือสองตัวนะกับทางข้างหน้าผมไปทางนี้แล้วกันเอ้ยไปทางข้างหน้าดีกว่าจะไปเรียกพงเรียกเพื่อนด้วยนะเอ้ยไปทางนี้ดีกว่าเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนนะครับผมก็ได้ฟาร์มเอาโซเนี่ยไปซื้อขวดมาให้หมดเลยนะครั้งนี้ผมว่าผมจะชนะว่ะเอาโอเคกะจังหวะให้ดีครับผมกระชากสร้อยโอเคไม่มีของ drop ไอ้พวกอีกาเนี่ยผมว่าผมปล่อยป่ะแต่ปล่อยก็ไม่ได้มันเห็นมันเห็นคือมันไปอาละวาดตรงนี้แล้วเอ้ยโอเคข้างหน้าจะมีมอนสองตัวนะครับผมโอเคก็ฟาดฟันไปก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกพวกนี้โอเคจะเหลือตัวคาถาอีกถึงตัวนะอันนี้เลยกะจังหวะโอเคกระชากสร้อยสวยงามมาหลับแพ้ครับผม
ว้าว
พร้อมหรือยังเพื่อนๆผมจะเรียกเพื่อนของผมมานะขอความช่วยเหลือหน่อยได้ไหมกิ้งกองขอสักหนึ่งคนนะโอเคครับผมผมกำลังอัญเชิญโอนฮันเตอร์เบลนะก็คือนักกล้าที่เก่าแก่แปลตามตัวเลยนี่แปลแบบโง่ๆเลยนะโอเคไอ้หนุ่มน้อยหอยสั่งมาแล้วถ้างั้นเราก็ไปข้างบนเลยดีกว่าผมว่าข้างล่างเนี่ยไม่เท่าไหร่วะถ้ามาข้างบนเนี่ยจะเจอไอ้ตัวยักษ์แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนเราช่วยตบโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเยอะเกินไหนบอกมันไปอยู่ข้างบนรวมกันทำขี้เกลืออะไรวะโอเคเดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่านะก็มาทางนี้จะเจอไอ้ตัวยักษ์กับหมาเดี๋ยวเราจะตบหมาก่อนนะจะตบหมาแบบเงียบๆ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 แล้วก็ชาร์จแป๊กโอเคเพื่อนไม่ได้ไอ้นี่หรอกเพื่อนโอ้ยใจเย็นนี่เพื่อนประกอบชุดเลยนะโอเคแล้วเราก็เหลือตัวข้างบนเดี๋ยวจัดมาเลยดีกว่าเฮ้ยโอ้โหยิงมาอย่างงี้ มามาแล้วลูก ฮึบโอเคเดี๋ยวเราจะล่อมันมานะโอ้โหเพื่อนปลาใส่ตีน ได้หล่อจัดจัด โอ้ยอุ้ย ผมขอฮิวตัวเองก่อนนะกันแตก อุ้ยอุ้ย โอเคแตก ไอ้เหี้ยกูจะแตกตามไอ้สัตว์ โอ้ย กูจะแตกตามแล้วเพื่อน โอเคกระชากสร้อย ยังไม่ได้ทันลงไปหาบอสเลยกูก็จะแตกแล้ว <laughs> เอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ย กูจะแตก เพื่อนก็จะแตกกูก็จะแตก โอ้ย ไปไปไป โอ้ย โชคงามยามดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเนี่ยเพื่อนจะแตกกูก็จะแตก โอเคเดี๋ยวเราหาลงเลือดก่อนนะขออีกอันนึงอ่ะขอดรอปมาสองอันมา โอ้โหบัตรสโตน สิบแปดก็พอมั้งป้าเพื่อน ผมกลัวเพื่อนแม่งจะเลือดหมดก่อนว่ะ เราลุยเลยดีกว่า จะมีไม้กางเขนอีกสองตัวนะ อันนี้เดี๋ยวเรากะจังหวะดีๆแล้วยิงมันเลยดีกว่า โอเคแตก กระชากสร้อย เพื่อไม่ต้องเสียเวลานะ แต่เรากะจังหวะดีๆเหมือนเดิม เออ ไม่ต้องกะแล้ว โอเคแตก โอ้โห พอดีเลยว่ะเพื่อนปะ ในเมื่อเราพร้อมกันแล้วเราก็จะเผชิญหน้ากับบอสเด็กเหี้ยเด็กขี้เกลือเราจะเปลี่ยนเป็น ตัวอ่าน้ำมันออยก่อน step หนึ่งเพื่อปา ใส่ไฟใส่ไฟนะ พร้อมกันหรือยังเพื่อนๆถ้าพร้อมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมไปะลุยกันเลยดีกว่า เมื่อท่านมาแล้วนะท่านก็ ปุ้ม ปาออยไปก่อน โอเคพอปาเสร็จก็ปาไฟครับผมใส่ไฟตามไปเลย ใส่ไฟไปตามไปเลย โอ้ ว่าผมใช้อาวุธใหญ่แล้วกัน อืมอุ้ย อาวุธใหญ่ก็ไม่ได้ดีเกินเสมอไปนะทุกคน อือ โอเคเพื่อนสวย ปาใส่ไฟ แตก เออ อุ้ย มันไม่ธรรมดาเนี่ย อย่ายุ่งกับเพื่อนผม เอ้ยเอ้ย เอ้ย เออแตกกูจะแตก ใส่ไฟ ใส่ไฟให้เพื่อนก่อน โอเคกระชากสร้อยได้จังหวะสวยพอดีเลยได้จังหวะสวยพอดีเลย อืมได้จังหวะสวยพอดี เออ ใส่ไฟอีกทีนึงใส่ไฟอีกทีนึง ใส่ไฟอีกทีนึง สายใส่ไฟ เออ ใส่ไฟใส่ไฟ อืมจะแตกแล้ว อุ้ยข้างหน้ากระชากสร้อยไปดิ อ่ากระชากสร้อยกระชากสร้อยอุ้ย บอสบอสมีลมบอสมีลม อุ้ยเดี๋ยวแตก เอ้ยเออ แตกยัง เฮ้ยแตก โอ้โห บวกไปอีกหมื่นห้าในที่สุดบอสเราก็แตกเรียบร้อยแล้วครับผมได้รับถ้วยรางวัลด้วยนะเพื่อนหมดหน้าที่แล้วก็กลับไปขอบคุณเพื่อนด้วยนะ แต่เราติ๊ก save ก่อน ปิงปิง โอเคก็ไม่เท่าไหร่มั้ง ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีของให้ drop แล้วเดี๋ยวเรา อ่าคุยตรงนี้เลย เฮ้ยอะไรกันมันเหมือนเป็นหัวกะโหลกและก็เข้ามาที่ฉากคาซีนะ
Master Willem,
นึกถึงความ ทรงจำเก่าๆมาสเตอร์มาสเตอร์
I've come to bid you farewell.
ชื่ออะไรไม่รู้ผมแปลไม่ออกนะแปลกันเอาเอง
Oh, I know, I know. You think now to betray me.
มันเป็นใครวะไอ้นี่เห็นเป็นด้านหลังเก้าอี้
No, but you will never listen.
มันบอกว่าอะไรไม่รู้
I tell you, I will not forget our adage.
มันเหมือนมันคุยกับซิสเตอร์มันเป็นความทรงจำระหว่าง
We are born of the blood,
ไอ้หนุ่มนี่กับ
made men by the blood,
ซิสเตอร์หรือ เปล่า ใครวะ
undone by the blood. Our eyes are yet to open. Fear the old blood.
Fear the old blood.
อ่า ใครวะดู ใครวะดูมีอายุจังเลย
I must take my leave.
เฮ้ย แล้วภาพก็ตัดไป ด้านบนนะ ชายผู้นั้น
By the gods.
ห้องรกมากเลยนะเนี่ยเราเนี่ย
Us.
อ่า เรียบร้อย ความทรงจำใครมาอยู่ในหัวกูเนี่ย มันเป็นเจ้าของศีรษะ อันนี้หรือเปล่า บอกก็ไม่ใช่นะ โอเค สองหมื่นนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นทางตันแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะเข้า Hunter Dream เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปสู่แมปต่อไปกันเลย เดี๋ยวเราไปอัพของก่อนแล้วกันนะครับผม ผมจะเน้นอัพที่ตัวอะไรเดียตัวเลือดดีไหม เพราะว่า strength ผมเนี่ย คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะ อัพเยอะไม่ได้อะไร โอเค เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าผมสามารถอัพอาวุธได้ไหม หรือผมจะเปลี่ยนอาวุธดีวะทุกคน เพื่อนๆว่าไง น่าเปลี่ยนอยู่นะอาวุธอะ เพราะอาวุธตัวนี้ผมว่า แม่งไม่รุ่งว่ะ ไม่รุ่งไม่พอ ไม่ไหว โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอาวุธกันนะเด็กๆ โอเค มาที่ซื้ออาวุธเลย ตอนนี้มี อ่า เลื่อย แปดสิบห้า อันนี้อาวุธแจกฟรี แจกฟรี เราจะไปใช้อันนี้กันไหม ไม่เคยใช้เว้ยอาวุธ หอกหักไอ้เนี่ย แต่ลองใช้ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไว้ก่อน รอแต้มไปอัพพวก status stat ที่เราจำเป็นก่อนแล้วกัน
Welcome. What is very let me.
มา ก็ผมจะอัพไปที่เลือดแล้วกันนะ ถ้าอัพไปเสร็จก็จะแต้มเหลือแค่ โอ้โห จริงอ่ะ เหลือแค่หนึ่งเองเหรอ งั้นผมจะอัพเลือดไปประมาณนี้แล้วกันนะ โอ้โห มันใช้แต้มอย่างเยอะอะ แล้วแต้มต่อไปก็ใช้อยู่ ห้าพันเก้า อ่ะ โอ้โห
Farewell, good hunter.
แม่เจ้า ใช้แต้มอะไรกันเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อ่า part หน้าของ อี พี Bloodborne นะครับผม อี พี นี้ก็มาตบบอสให้ดูแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ฝากกันเอาไว้ช่อง SeangLor Gamer ครับผม บ๊ายบายครับ